เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ หากจะมีการจัดงานรื่นเริงขึ้นในครั้งใด หลายๆ คนคงจะวุ่นวายอยู่กับการหาอุปกรณ์ในการจัดตกแต่งสถานที่ ดังนั้นในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงการทำพวงมโหตรกันค่ะ พวงมโหตรเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ตกแต่งสถานที่นับตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน และเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาไทยค่ะ อุปกรณ์ในการทำพวงมโหตรนะคะ อย่างแรกก็คือกระดาษว่าวค่ะ สาเหตุที่ใช้กระดาษว่าวก็เนื่องจากว่า กระดาษว่าวเป็นกระดาษที่มีความเหนียวและมันวาวนะคะ ที่สำคัญมีน้ำหนักเบา ส่วนประกอบต่อมาก็คือกรรไกรค่ะ และก็กระดาษโปสเตอร์นะคะสำหรับกระดาษโปสเตอร์นั้นเราจะตัดให้เป็นวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางขึ้นอยู่กับความใหญ่ของพวงมโหตร เชือกค่ะ เจาะรูที่กระดาษตรงกลางและนำเชือกมาร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะของแป้นพวงมโหตรดังนี้นะคะ ต่อไปก็เข้าสู่วิธีการทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องตัดกระดาษว่าวนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังนี้ จากนั้นพับครึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เมื่อได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้ว เราจะพับที่มุมของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะคะ โดยอาจจะเริ่มจากทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้ พับให้มาจรดกันที่ขอบกึ่งกลาง เริ่มดังนี้นะคะ พับลงมาทั้งสองด้าน โดยพับให้มาอยู่ในแนวเดียวกันค่ะ ก็จะออกมาเป็นรูปของสามเหลี่ยมหนึ่งรูปดังนี้ จากนั้นก็ให้พับมุมของสามเหลี่ยมนะคะ ลงมาจรดกันที่ขอบกึ่งกลางอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมสองรูปหันหน้าเข้าหากันดังนี้ค่ะ เมื่อได้ดังนี้ขั้นตอนต่อไป เราก็จะพับครึ่งนะคะ สามเหลี่ยมเข้าหากัน ก็จะได้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมหนึ่งลูก วิธีสังเกตว่าพับถูกหรือไม่นะคะ ถ้าพับถูกก็จะปรากฏเป็นรอยทางขอบด้านล่างของสามเหลี่ยมดังนี้ค่ะ เมื่อพับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็เข้าสู่การตัดนะคะ การตัดในขั้นแรกนั้น เราจะตัดส่วนหัวออกเพียงเล็กน้อยเพื่อไว้สำหรับร้อยเชือก จากนั้นก็เว้นช่วงว่างประมาณ 1 นิ้วจึงเริ่มตัดลายนะคะ การตัดลายนั้นจะใช้วิธีการตัดสลับฟันปลา โดยความลึกของกรรไกรนั้นจะประมาณเศษ3ส่วน4ของความกว้างของกระดาษในแต่ละช่วงนะคะ เราจะตัดมาเรื่อยๆ จนสุดที่ขอบกระดาษสามเหลี่ยมทางด้านล่างนะคะ และนี่ก็คือพวงมโหตรที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการคลี่ การคลี่พวงมโหตรที่ง่ายที่สุดนะคะ ให้จับปลายทางด้านล่างยกขึ้น แล้วก็คลี่ย้อนกลับตามที่เราพับ การคลี่นั้นเราจะใช้การสะบัดช่วยนะคะ เพื่อให้พวงมโหตรนั้นคลี่ได้ง่ายขึ้น ค่ะ และนี่ก็คือพวงมโหตรที่คลี่เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการประกอบ การประกอบนั้นเราจะใช้แป้นสอดเข้าทางด้านล่างของพวงมโหตรค่ะ โดยขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าพวงมโหตรอาจจะขาดได้ โดยปกติแล้วนะคะ พวงมโหตรเนี่ย1พวงจะใช้กระดาษซ้อนกันประมาณ 3-5 ชั้นค่ะ โดยสีที่จะนำมาซ้อนนั้นไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นสีใด แต่ที่สำคัญจะต้องเป็นสีที่มีความตัดกันค่ะ เพื่อความงดงามของพวงมโหตร ค่ะ นี่คือพวงมโหตรที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว1พวง จะเห็นได้ว่าวิธีการทำนั้นไม่ยากหรือว่าสลับซับซ้อน หากการจัดงานรื่นเริงในครั้งต่อไป เพื่อนๆหันมาใช้พวงมโหตร นอกจากจะเพิ่มความสวยงามแล้ว ก็ยังเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยในสาขานี้ สวัสดีค่ะ